จะลบคลิปไปเลยเหรอ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้นี่ไม่หวัดดีแล้วครับไอ้สัตว์
สวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยเอาไก่ไปปิ้งเอาไก่ไปปิ้งแบ่งกูด้วย
ลงเหมืองกันลงเหมืองกัน
เออลงเลย เดี๋ยวกูกลัว creeper สายฟ้าว่ะ
ฝนฟ้ามันฟ้ามันไม่ผ่าหรอก
อันนี้คือคลิปพิเศษนะอันนี้คือคลิปพิเศษ
นี่มันอาหาร
เอ่อพิเศษใส่ไข่ด้วยครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแยกทางกันนะ
เฮ้ย ไม่ใช่ครับไม่ได้ใส่ไข่ครับ เป็นมุกละ
เฮ้ยน่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ขุดไปเลยขุดไป
ซอมบี้ ไปขุดไปเอ้าใคร เอาไอ้นายอย่ามา
กูเอง ไม่สร้างห้องเรา
ใครจะเป็นคนปักตอนที่กูเนี่ยเออ
เออผมเออกูไม่มีซอสเอ้ยกูไม่มีทอสไอ้สัส
มืดจังวะ อุ้ยอย่า ไอ้นายอย่าเข้ามาดิ
สักพักมั่ง
กูขอ มา
กูจะเป็นคนล่าซอมบี้อยู่เนี่ย
เนี่ยไก่ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ไก่ก็
มึงรีบขึ้นมาเอาก่อนนี่กูจะโดภายในสาม
อิดอิดอุ้ย
ในในกล่องอ่ะในกล่องมีเป็นร้อยเลย
กูเจอเหล็ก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 
อ๋อกูโดหมูมาแล้ว
อย่าขโมยนะเว้ย เพราะกูเป็นคนนักขุด
เอา
อิดเขาเป็นนักขุดใช่ไหม
โคตรเนียนอ่ะ
อิดเขาเป็นนักขุดใช่ไหมถามจริง
ไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนขวานกูตบ เออมึงเอาไก่มึงไปก่อนกูจะปิ้งหมู กูจะปิ้งหมูกู
อิดเขาเป็นนักขุดไปเนี่ย
เออมึงเป็นนักขุดส่วนนี่เป็น
นักขุดเขาต้องขุด
เดี๋ยวแล้วมึงเป็นนักรบมึงทำอะไรก็ได้ไอ้นายไอ้นายนู่นนะไอ้นายสองอ่ะไม่ใช่นายหนึ่ง หมูกู มึงอย่ายุ่งหมูกู
มันเก็บไปแล้ว
ไอ้สัตว์เอาหมูกูมา
เอาไป
สัตว์
อุ้ย มีเหล็กเพียบ
โอ้ยเชี่ยหมูกูนึง
เออเดี๋ยวกูทิ้งให้มึงเดี๋ยวกูวางไว้ในหีบอันนึง โอเคเรียบร้อยไอ้เหี้ยใครโยนดอกไม้ให้กูอุ้ยโทษโทษโทษกูจะกดเตาผิง
ดอกไม้ตอนนี้
อ้าวกวนตีนกูอีกไอ้เตาผิงไงเอ๊ะรู้สึกว่าจะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรบ้าง
ใครก็ได้ใครก็ได้ไอ้นั่นให้หน่อยดิ
กูมีแครอท
ไม่ใช่ เอาที่ขุดมาให้อีกหน่อยดิจะพังแล้ว
อะไร นี่กูมีกูมีอันนึง
นี่ไงกูมีหนึ่ง
จะพังแล้วอ่ะโยนมาโยนมา
กูก็มีอีกอันนึง
อารับนะ
รับนะมึงโยนไกลจังวะรับนะ โอ้ชื่อมึงโคตรเท่เลยว่ะ ที เอ็ม เนี่ย
โยนมาให้กูให้หมดเลย
เน่เน่ลองดูชื่อข้าดิอีกมันจะเท่ขนาดไหนวะ
เนี่ยน่ะ ที เอ็น อะ
โอ้ยหล่อว่ะ
รอบ้านเองสิ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูด่าเป็นภาษาเกา
เหมือน เหมือนมึงนี่น่ะเลยเหมือนมึงไม่ได้นอนอ่ะตัวเหี้ย
เด็ก
อิดอยู่ไหนอ่ะอ้าว
เอ้า
อะไร
มึงเขียนภาษาจีนเหรอ
กูเสียนเออใช่
เมื่อกี้เคยพูดว่าปีหนึ่งพันหกร้อยสาม
เออของมึงไง ใช่เลยของมึง
เดี๋ยวกูขอพิมพ์ใหม่ดิ
น่ะ
เอ้ยอิดโยนไอ้นายโยนที่คุณมาโยนมา
รับนะ
อืมกูรอรับอยู่ โอเค
อิดมึงเข้าภาษาไหนอะ
ไอ้เหี้ยที่ขุดมึงจะพังแล้วกูว่า
ไหนอะ
วอลที่ขุดของอิดดิ
นี่ไง อีกแล้ว ภาษาลาวเว้ย
อิดยา
อะไรวะอะไรคือปีหนึ่งภาษา
อิด ยาอิด
ไหนอิด
ไอ้นายมึงขอยี
ไหนภาษาจีนที่ไหน
มันทำไม่ได้มันต้องเปลี่ยน
ยายกูตีมึงไหนนายขอยี
ได้แล้วไอ้นายมีคำถามอะไรคือปีหนึ่งพันหกร้อยสามวะ
กูลองมึงดิ
พิมพ์ไม่ได้เออนะอ่ะพิมพ์มั่วๆ
เฮ้ยกูขอบ้างดิ
เอ็ดเอ็ดเอ็ดเสือเสือว่าบูเฮ้ยเอาใหม่ดิเดี๋ยวขอ อันนี้เฮ้ยขอพิมพ์มั่งขอ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยว
เฮ้ยขอพิมพ์มั่งขอพิมพ์มั่ง
กูขอบ้าง โคตรเกลียดอ่ะ
ไม่เจอ
โดนบนใหญ่
ข่าวเพื่อน
เดี๋ยวกูขอเขียนหน่อยกูขอเขียนหน่อย
เฮ้ยไม่กลัวมันเสียตังค์ยังไง
สลอเยโก
เอ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอทำไมกูพิมพ์
เฮ้ยจะพัง ใครเขียนวะ
กู
เฮ้ยไม่เล่นแล้ว
กูขอพิมพ์หน่อยสวัสดี
หนวกหู เฮ้ยคุณรำคาญแล้วเนี่ย ไอ้นาย
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วมันพิมพ์ตามไอ้นี่เดี๋ยวหยุดก่อนหยุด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 
โอ้ยเชี่ยรำคาญชิบหายเลยเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยหยุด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 ก่อนเดี๋ยวหยุดหยุดพิมพ์ก่อนหยุดพิมพ์ก่อนรอให้มันพูดเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
น่ะ
ฮะยังไม่ได้พิมพ์เลยนะยังไม่ทันพิมพ์เลย
นั่นนั่นนั่น
หนึ่งหนึ่งดอดอหนึ่ง
โอเคหมดแล้ว อ่ะเอ้ยรู้แล้วมันเป็นยังไง
เย้
นี่รู้แล้วสมมติอิดพิมพ์ว่าสานี่ดูอิดนะนายดูนายดูก่อนสมมติอิดพิมพ์ว่าสาแล้วกดถัดไป มัน มันพูดชื่อตัวเองแล้วมันค่อยพูด
ก็ใช่อ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยโคตรมึนอ่ะ เฮ้ย เสร็จ
อย่าเขียนนะไอ้เหี้ย ไอ้อิดใครเขียนจัดการด้วย กูรำคาญไอ้นาย
เขียนคำว่านายนะ
น่ะ
เทียนไหน
ทีนายเอ้ยทีนดีนาย
อีจัดการดิ กูรำคาญแล้วเนี่ย
กูตบด้วยมือเปล่ากูอ่ะ ตัด
เห็นซอมบี้เลย
เอา ก็ไอ้นายมันบอกอ่ะ มึงไปตีไอ้นูนไอ้นายเฮียกูพูดเฮียโคตรมึนอ่ะ
อ้าวใครตีกูวะ
กูไม่ได้ตีกูเปิดหีบ อยู่ เอากระดูก
อะไร
กูเอาดินสองไอ้สัตว์มีดินแค่นี้เองเหรอวะ
อันนี้อันนี้เตียงคือขอ save ก่อน
โอ้ปะจุ๋ย
save ก่อนใครก็ได้ save save ให้หมด
กูขอ save ก่อนโอเคเรียบร้อย save ไอ้เหี้ย save มันแม่งนอนเลย
โอ้กูไม่ไก่
อ้าวมึงจะปิดอินทำไมใครปิดไว้วะ
ใครปิด
ปิดอะไรวะ
ใครปิดวะ
เนี่ยเนี่ย กูไม่รู้
ปิดอะไร
เฮ้ยใครปิดหินน่ะ
กูไม่มีบล็อกเลย
ฮะ
ปิดละ
ใครปิดหินเมื่อกี้นะที่หินเห็นนะ
ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่มี
เฮ้ยใครอย่ามาแย่งเหล็กนะเดี๋ยวกูจะเอาเหล็กเอา
ไหนกูขอดูหน่อย
เฮ้ยโทษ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 
ไอ้นาย
ไอ้
เดี๋ยวกูจะเอาเหล็กให้อิดใครอย่าเอาไปนะ
เออกูต้องการเหล็ก เฮ้ยกูขอก้อนหนึ่งโอเค
เดี๋ยวนะ
กูต้องการแค่สามก้อน เอาไปทำถังเอาไปตักน้ำเอาไปหาข้าวให้พวกมึงแดก เอาไหมขนมปังอ่ะ
ขนมปังเหรอ
เออ
โอ้ยใครตีกูเนี่ย
กูไม่เกี่ยว
กูไม่ได้เกี่ยวอ้าว
ไอ้นาย
อ้าวกูตีมึงเหรอ
กูเหมือนมึงตีกูอยู่
ใช่ใช่
โอเคได้แล้วได้เวลา crafting table โอ้ยมึงตีกูทำไม
กูไม่ได้ตีกูจะเปิดประตู
แล้วมึงเป็นอย่างนี้
เฮ้ยซอมบี้
มึงเป็นตลอดเลยไอ้นาย
อ้าวจริงๆว่าไอ้เหี้ยตีกูจะเปิดประตูกูเปิดไปตีอีกดินี่กูเจอคุณหมู
ไอ้นายกูพูดจริงมีมึงคนเดียวที่เสียงดังที่สุดนะน่ะ
อ้าว
กลุ่มเนี้ย
กูเจอ
เชี่ย
เฮ้ยกูมีพวกเหล็กอ่ะ
เดี๋ยวกูจะกินอาหารไม่ได้เลยเหรอ
กูฆ่าซอมบี้
เย้ได้หินมาแล้ว ที่เราต้องแค่เอาซอฟฮาร์ด
เอาดาบมานะ
นี่ กูมีเนื้อวัว
เอ้ย ไอ้นายมึงช่วยเบาเสียงฝนได้ไหม โคตรดังเลย
เออ
เฮ้ยขออนุญาตขุดตรงนี้นะ
ของกูน้อยนิดเดียว
ของกูนี่แทบไม่ดีเลย เอ้ยกูขอขึ้นบกก่อน เออขึ้นบกแล้วอย่าเอาน้ำไปทางไหนนะ
ใครอยากได้ท็อตมั่ง
เอ้ยรีบตักน้ำรีบตักน้ำโอเคไอ้เหี้ยกูจมน้ำอีก
ใครใครอยากได้ท็อตมาเอาในกล่องได้นะมีมีให้
ไม่ต้องการนิดไม่ต้องการทอสเดี๋ยวไปตัดคลิปแป๊บนึงครับ
โอเคเข้าใจ
โอเคครับต่อครับต่อ เออเราต้องหาข้าวให้พวกนั้นแฝกนะครับ
ใครใครเปิดแล้วไม่ปิดวะไอ้ไอ้นาย ถอยดิถอยดิ
เออมีท็อต้
โอ
ก็กูบอกให้มึงถอย
มีท็อต มีท็อตไหมมีท็อตไหม
น่ะ
ไอ้ต้องการท็อตมากเลย
เอาเอาเอามาเอามาเอา
อยู่ไหนอยู่ไหนโยนโยนโยนมาอย่ามาขวางไงนะอย่ามาขวาง
มาเอามาเอามา เอาเอา
อย่ามาขวาง คนกำลังเอาท็อตเยอะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีด้วยดาบเหล็กเลย
ไอ้นี่มีดาบอีกโอเค เอาปุ๊บ
กูเหมือนคนดีแต่กูคนเลว
เร็วมากมาก นายขอขุดห้องตรงนี้เด้อ
เออทำสบาย
เอ้ยนายอย่าเข้ามากำลังทำห้องครัวเลยนะเอ้ยไม่ใช่ห้องครัวห้องปลูกข้าว โหเห็นชื่อ
ห้องปลูกข้าวเหรอ
เออ
เฮ้ยใจข้าช่วยแล้วไอ้นายมึงเอาหมวกทองกูไปทำไม
ยืมใส่หน่อย
สัตว์ มึงใส่หมวกทองเหี้ยไม่เห็นเท่เลย กูว่าธรรมดายังจะเท่กว่ามึงเยอะ
กู เออกูว่าว่างั้นว่ะ
เอ๊ะแกว่าธรรมดาของข้าเท่ไหมวะ
เท่เท่เท่
ตัวนะ
เออ นี่ตรงนี้มีหินอะไร
ตัวของกูอย่าเท่ว่ะ
ไหนวะมึง อ่าไอ้เหี้ยนายไหนกูจะดูตัวมึงดิ
กูมาอยู่ห้องอิฐ อีเดี๋ยวข้าช่วยขุดให้มันกว้างขึ้นนะ
เออใช่ใช่ ยิ่งยิ่งยิ่งขุดยิ่งมีอาหารใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ใช่นะ
เราไปดูอีกคนนึงกันนะครับ กำลังขึ้นมาขอทุบพระตรงนี้หน่อย ติดตรงนี้แทน เออมีไม้ไหม
ไม่ถูก
มีไม้ไหม
มีในหีบอะเยอะแยะ
โอเคก็ได้ มันมันไปโด่งไม้มาจากไหนกันเยอะแยะวะ
พวกกูตัดอะ
มึงดูไม้ดิสิบอันไม่แปรรูป
โอ้กูต้องการไม้อย่างนี้รู้ไหมเอามาทำอะไร
โอ้คนอย่างกูมันไม่น่าเป็นนักขุดเลยวะ กูพูดจริง แต่เท่ไอ้นายน่าจะเป็นนักขุด
เราต้องเอาไม้มาทำประตูประตูป้องกันภัยไว้ก่อนเลย
เฮ้ยกูว่าไอ้นายน่าจะเป็นนักขุดว่ะเพราะดูจากตามันแล้วดูดิ
เฮ้ยมึงอย่าเข้าไปอยู่ในห้องกูไอ้สัตว์ห้องกู
เหมือน เหมือนแม่งเหมือนแม่งมันไม่ได้นอนมาหลายปีอะ
เออกู
เฮ้ย <laughs> แต่ว่าได้ดูตัว
เนี่ย เหมือนแน่เหมือนแม่ง
ไอ้นายกูขอที่ขุดดิกูจะไปหาแร่
กูเป็นนักแร่นะขอบอก
โอ้ยเดี๋ยวกูไปหากูมาแบ่ง
เฮ้ยมึงขุดใครก็ได้มาช่วยกูขุดหน่อย
กูไม่มีอ่ะ
มึงไปมึงไปเอาที่มึงไปเอาที่ขุด
เฮ้ยไอ้นาย ไอ้นายมึงช่วยกูขุดหน่อยได้ไหม
นายไหน
นายมึงนั่นแหละนายไอ้
โอเคขอบใจเดี๋ยวกูไป
ช่วยมาขุดข้างบนให้หลังคามันดูกว้างๆหน่อยจะได้กระโดดอะไรง่ายๆ
ถึงย่างถึงแล้วเปิด ครบเลยใช่ไหม
ทุบเลยทุบเลย
ครบ เออเหมือนไอ้นายเหมือนบอกเหมือนกูผิดหวังว่ะ
วู วู
อือ
วู
อือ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 
เดี๋ยวกูขอติดท็อตไว้ตรงนี้ก่อนสักนิดหนึ่ง ติดท็อต เออขุดอีกบล็อกหนึ่งขุดอีกบล็อกหนึ่ง
ใจข้าขุดไอ้นั่นให้ไหมที่วางน้ำมาเดี๋ยวข้า
ไม่ต้อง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 กูต้อง
ไม่ใช่ขุดตรงนี้ไงสองบล็อกเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาใช่ไหม
ตรงไหนตรงไหน เออมึงหลีกไปหน่อยมึงหลีกไปหน่อยนะ
ไม่เอาใช่ไหมอิด
กูจะทำการ กูจะถ่ายพื้นที่ตรงนี้เว้ย
เอา เอาอะไรมาก็ได้ฮะฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนาย
อืม
เราจะทำการขุดพื้นที่ตรงนี้เว้ยดูดิ
อะไรแกบอกแม่ข้าขุด ไอ้นายมึงเปิดมึงปิดด้วยดิประตูอ่ะเดี๋ยวซอมบี้เข้า
เออเดี๋ยวซอมบี้เข้าชิปเป่งกันพอดี ข้าวที่เราปลูกก็จะไม่ได้อ่ะเพราะซอมบี้มันมาเหยียบย่ำแล้วมันพังประตูได้ด้วย
ฟันฟัน นี่มึงทำอะไร ขุดดินทำไม
เราไปเอาน้ำมาก่อนนะโจะโจะโจะพึมพึม
โอเค โอ้โอ้เย่ เนี่ยเรากดชิปมันจะไม่เห็นชื่อใช่ไหม
อืม เหมือนในคอม
ไอ้นายโดนกูตีเว้ยจนตายตายสองสามครั้ง
เออมึงบอกกูตั้งสองสามครั้งแล้วน่ะ
แกจะให้ข้าช่วยอะไรไหมอีก
ไม่ต้องอ่ะ
เขาอยากช่วยแกว่ะ ให้ข้าขุดตรงนี้ไหม
ไม่ต้อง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 
แกมีเมล็ดข้าวปะน่ะ
มีมีมี
มีกี่อันอ่ะ
เออมีไอ้เชี่ยมันอยู่ในกล่องมันอยู่ในกล่องมันอยู่ในกล่อง
เดี๋ยวไปเอาให้
ไปหยิบมาให้หน่อยหน่อยเออกูต้องขึ้นไปด้วยเนี่ย
แล้วอ่ะ
อย่าลืมดิกูต้องคราฟเคียวด้วยไม่ใช่เหรอ
แกเป็นคนทำ เดี๋ยวข้าเอาไปให้
เออสติ๊กเออคราฟเคียวให้หน่อยนะ
โอเค ทำตามคำสั่งของเจ้าหน่อย ยึบ
เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟ
โอเคได้เคียวมาแล้ว เคียวไม้นะ
เออเคียวให้อะไรก็ได้อะ หนึ่ง
อยู่ไหนอะท่าน
อยู่ในห้องกูเนี่ยไง โยนมา
อืม
เคียว
เฮ้ยเดี๋ยวข้าเป็นคน
อ้อยอ้อยอ้อยอ่ะอ้อยอ่ะ
อ้อยเหรอ
อ่าฮะ
อ้อยข้ามีเหรอ
มีอยู่ในหี
อ้อยเอ้ยไม่ใช่อ้อยนี่เหรอ
เมล็ดข้าวละเอามา
อืม
บึ๊บบึ๊บแม่งกินเลอะเทอะ เลอะเทอะไอ้สัส หนึ่งสอง
ไอ้นายไปทำอะไรข้างนอก
โอเคได้แล้ว
ฮะ
ห้องห้องส่วนตัวเว้ยห้องกูห้องปลูกข้าวเว้ยเออไอ้นายไอ้นาย
อ้าว หืม
ไอ้นายมึงขุดห้องตรงนั้นให้หน่อยได้ไหมขุดห้องที่มึงขุดอยู่อ่ะ
ทำไม
เราจะนอนด้วยกันเว้ย ส่วนไอ้นายมันก็นอนเดี่ยว ไอ้นายไอ้นายหนึ่งอ่ะมันนอนเดี่ยวเรานอนคู่เนาะ
ก็เพราะว่ามันไม่รีบมาช่วยเราหรอก มันเลยได้นอนเดี่ยวใช่ไหม
อ่า โอ้เชียดประตูตรงนี้มันจะดัดหัวแม่มั้งไง โอเค
แกไปเถาอีกโอ้โหเลย มันต้องพูด
กู
โหดบ้านเงี้ยว
ไม่มีใครช่วยกูออกมาตัดข้าวตัดหมาอะไรเลยเหรอ
แล้วข้าต้องช่วยไหม
เออแล้วนายอยากจะช่วยเวลาถ้านายอยากจะช่วยนายก็ออกมาหา
แกจะให้ข้าทำห้องไหมเนี่ย
เออจะทำนายจะทำอันไหนก่อนก็ได้เลยระหว่างขุดข้าวหรือช่วยตี เนี่ย
เดี๋ยวข้าขุดห้องก่อนดีกว่า
เห็นไหม เออ ไอ้เหี้ยเจอแกะเจอแกะ
เจอไม่รู้ว่ากี่ตัวแล้ว
โอเค
โอเคอุ้ยที่คุณเหล็กจะพัง
ใครทักไลน์มาวะ
เรา เนี่ยกูขึ้นกูพูดถึงเด็ดล็อก แล้วอ่ะ
เออแล้วไงวะ โอ๊ยร่วงหลุม
ดูมาแล้ว
ขอกินก่อน เออไม่ใช่
มันแง่ป่า โอ้โหป่าโล่งโจ้
เออเปล่าลง ได้เดือแกะมาสามชิ้นเหมาะกับสามคน
เฮ้ยตรงนี้ใครขุดเนี่ยเป็นห้องเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้นายเออ
กูนี่แหละพี่
อิดได้ซีดมาห้าอัน
อะไรคือชีสวะ
หรือข้าวก็ข้าวไงเมล็ดข้าวอ่ะ ได้มาห้าอัน
เดี๋ยวจะวอง
เด็ดเลยทีเดียว
ไม้ฮอ เอ็นชวนปุยน่ะไอ้นายมันทำอะไรอยู่นั้น เฮ้ย ปิดดีกว่า ปึก ปึก
โอเคโอเคมาได้เวลาแล้วนาย
ปึก
ได้เวลาไปเอาข้าวแล้ว
ปึก ถอยไป เออ
เฮ้ยอินมีกระเฮ้ยเรามีกระดูกสามชิ้นทำให้เร่งข้าวมันโตนะ
ถอย ถอยไป ไม่ถอยกูใช้ดาบเหล็กตีเนาะ โอเค
จึ๊บฮึบฮึบ
ดูบันเดียวดูบันเดียวไปไป
เป็นปุ๋ย นะ
ชิว ไป นี่เน่ อิดข้าสามารถสั่งคนได้ไหมวะ
ไม่ได้ พูดเล่นได้ได้ได้ กูหลอกมึง
ฮะ
กูหลอกมึง
บอกว่า
อ่ะโอเคได้รู้สึกได้ขนมปังมาหนึ่งชิ้น ใครใครอยากได้ขนมปังก็มาเอาเอง
ขนมปัง
นม กูอยู่ในบ้าน
ไอ้นายไม่เอามาเอาระวังมึงอดอยากนะ
เออ
ไอ้เชี่ยสัตว์มาอีกแล้ว อีทำไมข้าข้าถามจริงทำไมแกต้องมาเล่นกับไอ้ตัดด้วยวะ
ไอ้ตัดมันเสือกเอง
แกก็ไม่ต้องไปเล่นกับมันไอ้ตัดมันเป็นคนกวนตีนมึงรู้เอาไว้ด้วย
โอเคกูมีซีดอีกห้าอันปลูก
วิเหล็กกู
อุ้ยมึงจะเอาขนมปังมาอยู่ในหีบ
ไหนวะ
ไอหีบอะ
หยิบเนี้ยที่กูเปิดอยู่อะเหรอ
หีบนี้หีบในห้องกู มึงช่วยกูทำไง มึงเลยได้ประโยชน์ ใครมีกระดูกมั่งยกมือ
กระดูกเหรอกระดูกเออเราเอาไปทิ้งแล้วว่ะดิ
เฮ้ยมันเอามาทำเป็นปุ๋ยได้ทำให้ไอ้นี้เร่งโตได้
เออใช่
เอาไปทิ้งตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ
อืม
โอ้เห็นชื่อไอ้นายมาแต่ไกลเลยดูดิ
ฮะ ก็ตามใจมัน
เฮ้ยมาเอาขนมปังในหีบเรา
อิด
หีบกู
ข้ารู้วิธีการเคลื่อนย้ายของแล้ว
นั่นไง
เนี่ยอิด กดอันนี้ค้างเอาไว้แล้วกดอย่างนี้สลับที่กัน
เออรู้แล้ว
ไปดูค่าดิเฮ้ยติดดูค่าเลย
ไม่รู้อ่ะกูจะปิดหลุมมึงเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้โหเหี้ยกูเจอ
ไอ้นายมึงได้เอาท็อตของกูไปมั่งอ่ะ
หมด
เอ้า
เอา
ไม่เป็นไรมีท็อตอยู่สาม อันนี้
ไอ้เหี้ย เขาไม่
ทำไมอะ
เขาไม่ได้ใช้กันหมดนะเนี่ย เขาแบบเอาไปใช้แล้วให้เหลือด้วย
ใคร
ไม่รู้
ได้ขนมปังก่อนก็มาเลย กูอยู่ในห้อง
อ๋ออร่อยชื่นใจ
เฮ้ยใครอยากเล่นเอ้ยมึงอย่าขุดมาไอ้สัสกูอยู่ในห้องกูเอง มึงอย่าขุดลงมา
อะไรหนึ่งอะไรอะของแกเหรอเนี่ย
เออใช่ชื่อกูมึง
ขอโทษทีนึกว่านาย
ไอ้นายบ้านไหนเราไอ้นายมันอยู่นู่น
มึงเจอกู
เออเฮ้ยไอ้นายมึงมาอะ
มึงอย่าเอาท็อตไปหมดไอ้นายมึงได้เจอกูแน่สปาร์ตา
ไม่ อันนี้ห้องครัวเว้ยเอาไว้ ตกแต่งงั้นกูช่วยมึงขุดเลยแล้วกัน จ้ะ
เอาเฮียตีตีกูตีกู
อ้าวมึงตีกูเหรอ
เออ นี่ไง เย่
เดี๋ยวนะ
อือ
แบตกูเหลือเท่าไหร่แล้วน่ะแบตเหลือกูเหลือยี่สิบเก้าไอ้สัส เฮ้ยตรงนี้มีเหล็กด้วย
ทำไมไอ้นายมันเหมือนเดินเฉยๆวะ
เออ จึ๊บเรียบร้อยได้เหล็กมาหนึ่งก้อน
จะสู้กู เย่เย่เย่
เดี๋ยวมึงจะได้ยินเสียงเว้ย
เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่ ใครตามกูมาโดนอีดชกอะ
มึงได้ยินเสียงไหม
อุ้ยเล็ก เอ
กูขุดมากูได้เหล็กสองอันเว้ย เออวันนี้จะจบคลิปดีไหมเนี่ย
แมว
เออแล้วแต่เลย
วันนี้มันวัน
เอ้ยประตูก็ไม่ติดเนี่ยอืม
เตียงไม่มีไม้
แปะโอ้ยจะไม่ ทุบกันทุบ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  เฮ้ยเหล็กไป
อุ้ยตกใจเฮ้ยตกใจหมด
โอเคได้ประตูแล้ว
โอ้ฮะเฮ้ยเยี่ยมว่ะเฮ้ยอิดขอโทษอุ้ยขอโทษ
เฮ้ยไปตบกูเอ้ยไปตบกูไอสัตว์ตบกูแต่มันคิวเลยนะมึง ไอ้กูกระโดดโคตรรัว อืม นายรักษาประตูสามชั้น
ใครห้ามใครอ่ะเพิ่งเข้า
ไอ้นายมาดูการรักษาประตูเราเนี่ย
ใครห้ามเข้าห้องนี้นะ
เฮ้ยมึงเราออกไปข้างนอกดิ
ใครห้ามเข้าห้องนานะ
เออห้ามเข้า
ไอ้นายเข้าไปแล้วมึงจะขโมยของเหรอ
เฮ้ยห้าม เฮ้ยอย่าอย่ามึงอย่าย่ำมึงอย่าย่ำใครย่ำกูตบหมดอ่ะ
น่ะเห็นไหมเห็นไหม
ขอหนึ่งนะ
อ๋อ เฮ้ย
ขออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนเลยเหรอไม่มีแลกเปลี่ยนเลยเหรอไม่มีอะไรแลก
ฟังไง ฮะ
เออ
เปลี่ยนก็เก็บใส่หีบ
แต่ข้าเอาเหล็กมาแลกเปลี่ยน
มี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 เอาเนื้อสองชิ้น
ข้ามี ข้ามีเหล็กเจ็ดอันมาแลกเปลี่ยน
เออ
เนื้องัว
อันไหนมีมูลค่ากว่าก็จะเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เออโยนไปโยนไปให้นายเฮ้ย
ปังขนมปัง เอานมปังมาไม่งั้นกูฆ่ามึงอ่ะ
เออฆ่าไปเลย
ได้เลย
ขนมปัง
ส่งมาส่งมา
ส่งมาไม่งั้นโดนข้าวของตกตายหาหมด
ส่งมา ไหนวะไหนวะขนมปังนี่มันเนื้อ
เนื้อแถมต้องเอาไปปิ้งอีกต่างหาก เพราะกูมองเห็น
ขนมปังมาขนมปังไม่ใช่เอาไก่ ขนมปังสุดอร่อยของข้า
รับนะ
โอ้ยนายใครอยากผิงอะไรมามาที่บ้านกูเลยดู
ก็เราทิ้งแล้ว
เฮ้ยมึงดูดิ
เอาไอ้สัตว์
มึงมาขวางตรงประตูกูจะปิดอ่ะเหมือนไอ้อิดอ่ะ มาอิดนะ
เออ กูเกี่ยวเฮียอะไรวะ เฮ้ยใครอยากใช้บริการบ้านกูมาดูเลย
แต่ว่าบ้านมึงอยู่ไหน
โอ้โห
กูอยากใช้
เขาเหล็กเต็มเลย
บริการบริการบริการ
บริการนั่นอะไอเหล็กนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
เนี่ยไอตรงเนี้ยไอตรงที่มันอยู่เดียวเนี่ย
เนี่ย
เออไอตรงที่อยู่เดียวอะนั่นแหละตรงนั้นแหละ
คือ
มันคือเตาผิงเว้ย เอ้ยโทษโทษโทษจะคาบของไม่ได้ตั้งใจ
แกตีใครอ่ะ
ตีนาย
นายไหน
ในไอ้นายหนึ่งอะ โอเคนี่คืออันที่ใช้ต้องใช้บริการ
เฮ้ยแกอย่าไปเหยียบตรงข้าวสิ แกไม่มีมารยาทเดี๋ยวข้าวเราไม่อร่อยเข้าใจไหม
ข้าไม่ได้กระเทิบเว้ย
นะมาอยู่ตรงนั้นอย่าเข้า
ห้ามไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
อ้าว
เหยียบได้เหยียบได้เหยียบ
สัตว์เผลอกดออกแยะ
เออดี
มันเยี่ยงอะไรไว้ไหนมันชอบกดออก
ไม่รู้น่ะ กูไม่เหมือนของพวกมึงไงของมึงมันกดแป๊บปั๊บแป๊บไอ้ดูอ่ะ
อืม หน้ามืดตามัว
ไม่รู้มันออกไป
อ่ะ
ไอ้สัตว์เอาจักรยานไปแก
งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับจบเลยนะ
ยัง จบจริงเหรอ
จบดีไหม
จบเลย
โอเคครับจบ